สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จริงค่ะ สุทัศนีฮิติรัตน์ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ อดีตประธานศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์รุ่นที่ สิบ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่นางสาวปณิชาโคสเสนีนะคะ ชื่อว่าอายนะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นนิสิตจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ แต่ก่อนนะคะเป็นประธานภารกิจศาสนาวัฒนธรรมและสถาบันพระมหากษัตริย์ของศูนย์ครอบครัวพอเพียงพอเพียงโรงเรียนพระนารายณ์ค่ะ
วันนี้นะคะพี่อายแล้วก็พี่จริงนะคะ ก็ได้ทำการยึดรายการอาจารย์เอื้อมพรมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อที่จะมาพูดคุยกับน้องๆทุกคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมด้วยกันก่อนเลยค่ะ ก็คือเกมถามเร็วตอบไวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราก็จะมีถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บตอบปั๊บปั๊บถามปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บตอบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะคะ
นั่นเองค่ะ นั้นเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสาธิตของเกมนี้กันก่อนเลยค่ะ
สำหรับเกมของเรานะคะ ถามเร็วตอบไวนะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นผู้ถามนะคะก็จะถามแล้วถ้าพี่จริงเป็นผู้ตอบนะคะพี่จริงนะคะก็จะใช้เวลาตอบเพียงแค่สิบวินาทีเท่านั้นค่ะ
ได้เลยค่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะเริ่มจากหมวดของหวานดีกว่าไหมคะพี่จริง
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะอ่ะของหวานค่ะพี่จริงชอบอะไรคะบิงซู
บิงซูค่ะ แล้วพี่อายล่ะคะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่
กล้วยทอดค่ะ
อ่า
อ่า
เป็นแบบนี้นะคะ ตัวอย่างของเรานะคะ นั้นเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่เกมจริง ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
คำถามแรกนะคะ พี่ไอพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะพี่จริง
คำถามแรกนะคะ อาหารคาวที่พี่ไอชอบคืออะไรคะ
กะเพราไก่ค่ะ
โอเคค่ะ
พี่จริงเหรอคะ
ยังเลยค่ะ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราเข้าเกมเกี่ยวกับน้ำหวานบ้างดีกว่าใช่ค่ะ
หมวดเครื่องดื่มหรือเปล่าเครื่องดื่ม
พี่ไอชอบเครื่องดื่มอะไรคะ
บูฮาวายค่ะพี่จริงเหรอคะ
เออ น้ำอัดลมค่ะ
ชามะนาวค่ะ
อ่า แล้วน้องๆทุกคนล่ะคะ ชอบอาหารคาวอะไรบ้างและเครื่องดื่มอะไรบ้าง น้องๆลองพิมพ์ตอบมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
แล้วเมื่อสักครู่นะคะน้องๆนะคะก็มีคำตอบมาหลากหลายมากเลยค่ะพี่จริงอย่างน้องๆบางคนนะคะก็ชอบกินบิงซูหมูกระทะน้ำอัดลมแล้วก็ชานมไข่มุกค่ะ
โดยที่น้องๆทุกคนนะคะ ก็ได้ทิ้งคำถามไว้ให้เราว่า รู้ได้ยังไงว่าจะเป็นโรคอ้วนนะคะ อย่างนี้นะคะก็ต้องถึงอาจารย์เอื้อมพรเลยค่ะ ขอเชิญอาจารย์เอื้อมพรเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพ สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ กับการอบรมหลักสูตร บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในวัยรุ่นนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ อี พี ที่สี่ค่ะ วัยรุ่นวุ่นวายนะคะ จะสังเกตความวุ่นวายเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ มีวัยรุ่นสองคนมายึดรายการอาจารย์เอื้อมพรนะคะ ก็พวกเราได้สนุกสนานกันนะคะ แล้วก็แบ่งปันความรู้ไปด้วยว่า เอ๊ะ ในวัยรุ่นยุคนี้เขาชอบกินอะไร อ่า แต่มันต้องมีประเด็นใช่ไหมว่าทำไมมาเอาเรื่องกินมาอยู่ อี พี นี้นะคะ เรื่องความชอบนะคะ มีใครชอบชานมไข่มุกเหมือนอาจารย์เอื้อมพรไหม มีนะ สัง- สังเกตจากคำตอบ แล้วก็มีคนที่พิมพ์คำตอบเข้ามา ตอนนี้เห็นทั้งสองคน มีคำถามจากน้องๆมาใช่ไหมคะ เขาถามว่าอะไรนะคะ
น้องๆถามมาว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นโรคอ้วนค่ะ
อ่ เข้าทางอาจารย์เอื้อมพรเลยค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นโรคอ้วนนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าถ้าเรารู้ตัวเลข รู้เสี่ยงนะคะ เลี่ยงโรคไม่ติดต่อค่ะ ดังนั้นเราจะมาคำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ ค่ะ หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่า ดัชนีมวลกายนะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ ใช้น้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตร ยกกำลังสองนะคะ ดังนั้นค่ะ ยกตัวอย่างของอาจารย์เอื้อมพรก่อนละกัน อาจารย์เอื้อมพรเนี่ย เก้าสิบ กิโลกรัม ณ เมื่อเช้านี้นะคะ แล้วก็มาหารด้วย หนึ่งจุดห้า สูง สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ก็เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ยกกำลังสอง เมื่อคำนวณออกมาค่ะ จะได้เท่ากับ สามสิบสามจุดศูนย์แปด ดังนั้นเราจะเอา สามสิบสามจุดศูนย์แปด เนี่ยค่ะ ไปเทียบค่าตาราง บี เอ็ม ไอ นะคะ ว่าค่าประมาณ สามสิบสามจุดศูนย์แปด เนี่ยค่ะ ขณะนี้อาจารย์เอื้อมพรเป็นโรคอ้วนหรือไม่ เมื่อได้ค่า บี เอ็ม ไอ ค่ะ สมมุติของอาจารย์เอื้อมพรเนี่ย สามสิบสามจุดศูนย์แปด ก็ไปเทียบกับตาราง หาค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ โดย บี เอ็ม ไอ ที่ดีอะค่ะ ควรน้อยกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม ต่อ เมตรยกกำลังสองนะคะ ก็ถือว่าจะไม่เป็นโรคอ้วน อันนี้หมายถึงว่าน้อยกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อเมตรยกกำลังสองนะคะ ตอนนี้เรามาแข่งกันค่ะ ว่าพี่สองคนนะยึดรายการแล้วใช่ไหม ตอนนี้เรามาแข่งขันกันค่ะ คำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ น้องๆที่ฟังอยู่นะคะ หรือผู้เข้ารับการอบรมค่ะ หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมานะคะ เอาน้ำหนักตัวเองนะคะ แล้วก็ หารด้วย ส่วนสูงนะคะ เป็นเมตรยกกำลังสองนะคะ แล้วก็คำนวณออกมา แล้วเดี๋ยวเราไปดูซิว่าน้ำหนักของเราอะค่ะ เอ่อ ค่า บี เอ็ม ไอ ของเราเนี่ยอยู่ในเลนจ์ไหน คำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ กันหรือยังคะ เมื่อคำนวณแล้วอย่าลืมพิมพ์ใส่ช่องคอมเมนต์มา จากนี้ ทานอาหารดี นี่คือส่วนสำคัญ แต่อีกส่วนหนึ่งค่ะ ต้องออกกำลังกาย ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะพาพวกเราไปพบกับน้องกลุ่มนี้ ไปขยับเท่ากับออกกำลังกาย ใครได้ลุกขึ้นมาขยับเต้น Chicken Dance กันบ้างคะ ต้องบอกว่า วี ดี อาร์ ที่จบไปนะคะ ให้เครดิตกับน้องๆนะคะ แกนนำศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ อยากให้ทุกคนกดหัวใจรัวๆนะคะ กดไลค์กดแชร์มาก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วยกันปรบมือ นะคะ แล้วก็ย้ำกันอีกนิดนึงค่ะ การขยับเขยื้อนร่างกายมีส่วนสำคัญนะคะ แล้วก็อาหารก็เป็นมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับการเลือกทานด้วย แต่ถามว่าทำไมเราต้องมารับรู้ในเรื่องของค่า บี เอ็ม ไอ เราต้องรับรู้ถึงเรื่องของโรคอ้วน เพราะว่าโรคอ้วนนะคะ มันมีโอกาสเสี่ยงไปสู่อีกหลายๆโรคตามมานะคะ แล้วก็ส่งผลว่าถ้าอ้วนแล้วเราเกิดมีอาการเสี่ยงกับกับโควิด สิบเก้า อะค่ะ มันก็จะมีผลเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากนี้ค่ะ ส่งผลไปต่อในเรื่องของโรคที่ไม่ติดต่อเช่นเบาหวาน ความดันนะคะ นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเป็นโรคเหล่านี้ค่ะ ผลที่ตามมาอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าเรื่องของการเงินของเราจะมีผลนะคะ ดังนั้น ย้ำนะคะ สร้างดีกว่าซ่อม ดังนั้นเราสร้างสมรรถนะสร้างร่างกายให้มันโอเค รู้จักกินอย่างพอเพียงนะคะ ก็ดีกว่าเราจะต้องซ่อมร่างกายของเรา สำหรับในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ สิทธิประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ ที่เราเรียนรู้เรื่องการวัดค่า บี เอ็ม ไอ อะค่ะ เพราะว่าสิทธิประโยชน์อย่างหนึ่งอะค่ะ เราสามารถเข้าไปประเมินเรื่องการเจริญเติบโต หรือดัชนีมวลกายนะคะ วัดความดันโลหิต และสำหรับผู้หญิงนะคะ วัยรุ่นเมื่อเริ่มมีประจำเดือนเนี่ย ก็มีสิทธิประโยชน์ตรวจเลือด เพื่อคัดกรองภาวะโรคโลหิตจางที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทีนี้รู้สิทธิประโยชน์ไปแล้วนะคะ กับในเรื่องของการคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ที่เราจะไปสร้างเสริมสุขภาพได้ นอกเหนือจากนี้วัยรุ่นยังวุ่นวายอะไรกันอีกอะคะ
ค่ะอย่างของพี่อายนะคะอาจารย์เอื้อมก็คือพี่อายก็จะมีปัญหาในเรื่องของการสายตาค่ะเพราะว่าพี่อายสายตาสั้น
อืม ค่ะ
ดังนั้นแล้วค่ะในเรื่องของสิทธิ์ของเรานะคะก็ทางภาครัฐนะคะก็มีการให้เราอะได้สามารถตรวจสายตาแล้วก็การได้ยินของเราด้วยค่ะอาจารย์เอื้อมค่ะ
อืม และต้องบอกว่าสิทธิ์ในเรื่องของการวัดสายตาเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ตอนเราเด็กๆแล้วนะคะ วิธีการก็คือว่าเราสังเกตไหมคะ สมัยถ้าบางคนที่นั่งฟังอยู่เนี่ยสมัยเด็กๆนะคะ จะมีเอ่อทีมเจ้าหน้าที่นะคะ มาตรวจวัดสายตานะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมลูกเราทำไมเวลาดูหนังสือ หรือว่าอยู่หน้าตาเอ่ออยู่หน้าจอคอมนะคะ เกิดอาการหยีตาเนี่ยค่ะ เราสังเกตจากส่วนนี้เป็นส่วนแรกก่อน จากนั้นนะคะ ถ้ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจที่โรงเรียนนะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่บอกว่าเอ่อเริ่มจากคุณครูลองตรวจก่อนนะคะ คุณครูตรวจคิดว่าเด็กคนนี้อาจสายตาผิดปกติ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขานะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจอีกทีหนึ่ง จากนั้นนะคะ ไปที่หน่วยบริการเมื่อเจ้าหน้าที่ส่งผลให้จากสู่แพทย์ จากสู่แพทย์นะคะ ตรวจคัดกรองอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วถ้ายืนยันว่าจะต้องตัดแว่นก็จะเข้าสู่ระบบนะคะ สิทธิหลักประกันสุขภาพได้ด้วยนะคะ นี่คือเรื่องที่เราจะต้องรู้ นอกเหนือจากนี้ค่ะ มันก็จะมีเรื่องการได้ยินนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงเด็กๆอะค่ะ เขาจะทดสอบการได้ยิน ได้ยินนะคะ โดยการแค่เอานิ้วนะคะ ถูกันที่ข้างหูนะคะ เพื่อรับรู้ว่าเด็ก เด็ก ทดสอบการได้ยินเรื่องนี้ค่ะ จะตรวจอยู่ตลอดนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการวัดส่วนสูงนะคะ น้ำหนักส่วนสูง โดยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยจะตรวจมาตลอด เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยจะต้องดูส่วนนี้ เพราะเราสังเกตตามหน้าหนังสือพิมพ์จะมีเด็กบางคนที่เล็กๆนะคะ อาจจะเขาเรียกนะ การโตหรือการเจริญเติบโตไม่เท่ากับคนอื่น อันนี้ต้องเทียบดู ดังนั้นสิทธิ์หลักประกันสุขภาพค่ะ ในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคนะคะ ก็มีสิทธิประโยชน์เหล่านี้ด้วยด้วยเช่นกัน ความวุ่นวายผ่านไปมีเรื่องอะไรเรื่องอ้วนไปแล้วนะคะ เรื่องสายตาของเรานะคะเรื่องการได้ยินไปแล้ว
ค่ะเรื่องการได้ยินไปแล้ว
ยังมีเรื่องไหนคะที่วัยรุ่นวุ่นวายอีก
ก็มีในส่วนของเรื่องของฟันค่ะก็จากที่จริงได้เข้าร่วมการอบรมของสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
อืม
แล้วก็ร่วมกับมูลนิธิครอบครัวพอเพียงนะคะ ก็จะมีน้องๆเนี่ยมาถามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพช่องปากของตัวเองค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีความ
อืม
สนใจหรือว่าให้ความสำคัญในส่วนนี้มากค่ะ
ค่ะ
โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ให้การบริการในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคของคนไทย ตั้งแต่แรกเกิดจนตลอดช่วงชีวิต ให้มีสุขภาพช่องปากและฟันที่ดี ทางสปสช ได้แบ่งสิทธิประโยชน์ตามความจำเป็นของกลุ่มวัย สี่ กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มเด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี สอง กลุ่มเด็กโตและวัยรุ่น หกถึงยี่สิบสี่ ปี สาม กลุ่มผู้ใหญ่อายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี สี่ กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช แบ่งการให้บริการกลุ่มเด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี ในการตรวจสุขภาพช่องปาก และการเคลือบฟลูออไรด์ ทาฟลูออไรด์วานิช ต่อมา กลุ่มเด็กโตและวัยรุ่น หกถึงยี่สิบสี่ ปี กลุ่มผู้ใหญ่อายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ให้การบริการตรวจสุขภาพช่องปาก เคลือบฟลูออไรด์ ทาฟลูออไรด์วานิช ความเข้มข้นสูง เฉพาะที่ สำหรับกลุ่มเด็กโตและวัยรุ่น มีบริการเคลือบหลุมร่องฟัน สำหรับฟันกราม ถาวรซี่ที่ หก เจ็ด สี่ และ ห้า ค่ะ
นอกเหนือจากนี้นี่คือความวุ่นวายของช่องปากนะคะ นอกเหนือจากนี้ที่อาจารย์ทราบมาเนี่ย มันมีคือบางคนเนี่ยชอบดัดฟันชอบคะนะเพื่อความสวยงามอ่ามันมีคำตอบอะไรได้เขายังได้สิทธิ์ไหมคะน้องจริง
ในส่วนนี้นะคะ บริการที่ไม่คุ้มครองนะคะ ก็คือการกระทำใดๆนะคะ ที่ทำเพื่อความสวยความงามนะคะ ที่ไม่ใช่ข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์การบริการในส่วนนี้ค่ะ
โอ้อ่าดังนั้นนะคะ ถ้าก่อนอื่นค่ะ ถ้าเรายังจำข้อมูลใด ๆ ไม่ได้นะคะ เรารับรู้แล้วมันมีการบริการเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าเราคิดว่า เอ๊ะ อันเนี้ยเราทำเราทำเพื่อความสวยงามหรือเปล่า หรือเราทำเพื่อป้องกัน หรือว่า เอ๊ะ ฟันเราเป็นอย่างนี้ยังไง เราใช้วิธีการง่าย ๆ ค่ะ ถ้าวันนี้มีข้อข้องใจพิมพ์นะคะ ที่คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะ และอาจารย์จะเข้าไปตอบนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ โทรไปที่เบอร์อะไรคะ สปสชหนึ่งสามสามศูนย์ สังเกตไหมเรามาเป็นทีมมาก <laughs> นะคะ ดังนั้น อี พี นี้ค่ะ เรื่องวุ่นวายของวัยรุ่น เรื่องวุ่นวุ่นนะคะ ดังนั้นความวุ่นวายก็คือเพื่อเพื่อความสวยความงาม เพื่อบุคลิกภาพของเรา และที่สำคัญนะคะ ถ้าเรา เริ่มต้นดูแลอย่างดีค่ะ ร่างกายของเราเราก็จะอยู่กับเขาไปนานๆนะคะ ดังนั้น อี พี นี้นะคะ ต้องให้ทุกคนปรบมือนะคะ ให้กับรุ่นพี่ของเรานะคะ ที่มายึดรายการอาจารย์น้ำพรค่ะนะคะ และวัยรุ่นที่นั่งอยู่ที่หน้าจอนะคะ หรือว่าผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ ใครยังมีเรื่องวุ่นๆในใจนะคะ อยากถามมาก็คีย์มาเลยค่ะนะคะ ถามปุ๊บตอบปั๊บ ถามปั๊บตอบปุ๊บ ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตอบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ เออ จะได้คำตอบหรือเปล่านะคะ ที่สำคัญก่อนจบ อี พี นี้ไปค่ะ เราเจอเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี ที่ห้านะคะ กับเรื่องราวดีๆที่จะส่งต่อกันนะคะ
ร่วมมือ สามสี่
สปสช
สปสช
หนึ่งสามสามศูนย์
หนึ่งสามสาม เฮ้
เฮ้